สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชม YouTube ช่องกันมาลัยแมนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ผมนะฮะกันมาลัยแมนขอนำเสนอนะครับวัตถุมงคลทรงคุณค่าอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะครับทางสายจังหวัดนครปฐมและ ราชบุรีนะฮะคือเหรียญพญาเต่าเรือนนะฮะหลวงปู่หลิวปณโกนะครับก่อนอื่นก็อยากให้นะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับได้ พอทราบนะฮะประวัติของ หลวงปู่หลิวนะฮะแล้วก็วัดไร่แตงทองนะครับกันสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ขอนำเสนอเรื่องราวที่แปลกใหม่นะครับสำหรับวัตถุมงคลสายพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับนะก็หลวงพ่อหลิวนะครับหรือว่าหลวงปู่หลิวเป็นเกจิอาจารย์นะฮะแห่งภาคตะวันตกนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะเป็นที่นับถือศรัทธาอย่างสูงนะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวนะครับก็คือ เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับของท่านนะฮะที่ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ชิ้นเอกนะที่มีเอกลักษณ์งดงามนะครับแล้วก็เป็นงานต้นตำรับนะครับที่ ทรงพุทธคุณนะครับทางด้าน เข้มขลังนะฮะแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่งดงามนะครับถือว่าเป็นคุณวิเศษนะครับที่ป้องกันนะครับสิ่งไม่ดีนะฮะแคล้วคลาดนะครับอำนวยโชคลาภให้เกิดความมั่นคง เป็นสุขนะฮะมีประชาชนทั้งชาวไทยนะครับและชาวต่างประเทศนิยมศรัทธาเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับหลวงปู่หลิวนะครับปณโกนะฮะก็เกิดเมื่อวันที่7ธันวาคม 2448 นะครับท่านเกิดที่บ้านหนองอ้อนะฮะตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับหลวงพ่อหลิวปณโกนะฮะก็เกิดในครอบครัวที่ประกอบอาชีพทำนานะครับท่านได้ช่วยบิดามารดาทำงานนะแล้วก็เรียนรู้วิชาจนเป็นช่างไม้ฝีมือดีคนหนึ่งนะฮะท่านมีความขยันนะฮะแตกต่างจากเพื่อนบ้านในวัยเดียวกันนะครับมักจะเดินไปรับจ้างทำงานไกลบ้านนะครับได้เรียนรู้วิชาสมุนไพรนะครับจนมีความชำนาญนะครับสามารถจัดยาช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยในละแวกบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ชีวิตในวัยหนุ่มของหลวงพ่อหลิวนะครับเป็นคน สนใจใฝ่หาวิชาความรู้นะครับได้เคยเดินทางไปเรียนวิชาไสยเวทอาคมกับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงนะครับในป่าลึกเทือกเขาชายแดนไทยพม่านะฮะภายหลังได้วิชาอาคมกำราบโจรผู้ร้ายนะครับที่มาปล้นชิงหมู่บ้านของตนนะฮะจนแตกพ่ายนะครับจนมีโจรบางคนกลับใจมาขอเป็นศิษย์ของหลวงปู่หลิวนะครับเมื่ออายุได้27ปีนะฮะท่านก็ลาบิดามารดานะเพื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับที่ วัดโบสถ์นะครับตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามปี 2475 นะครับโดยมีหลวงพ่อโพธาภิรมย์นะครับวัดบำรุงเมืองเป็นพระอุปัชฌาย์นะฮะแล้วก็มีหลวงพ่ออินวัดโบสถ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ แล้วก็พระอาจารย์ห่อวัดโบสถ์นะครับ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าปัณณโกแปลว่าผู้บริบูรณ์นะครับเมื่ออุปสมบทแล้วนะฮะจำพรรษาที่วัดหนองอ้อบ้านเกิดของท่านนะครับก็ได้ศึกษาพระวินัยพระปริยัติอยู่ระยะหนึ่งนะครับจากนั้นก็ออกธุดงค์ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับศึกษากรรมฐานและพระเวทอาคมนะครับ แล้วก็ยังได้เดินธุดงค์ไปทางใต้นะครับเรียนวิชาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับหรือว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับแห่งเมืองนครศรีธรรมราชนอกจากนี้ยังได้เรียน จากอาจารย์อีกสองท่านคือหลวงพ่อ อุ้มเมืองนครสวรรค์นะฮะแล้วก็หลวงพ่อย่น วัดบ้านของใหญ่ ราชบุรีนะครับซึ่งหลวงพ่อท่านย่นนะฮะได้ถ่ายทอดวิชาพญาเต่าเรือนนะฮะให้กับหลวงปู่หลิวนะครับใช้สร้างวัตถุมงคลรูปพญาเต่าเรือนอันทรงคุณวิเศษ มาถึงปัจจุบันนะฮะปัจจุบันก็เป็นที่นิยมศรัทธาอย่างสูงนะฮะสำหรับวัตถุมงคลของ หลวงปู่หลิวนะครับแล้วก็ปี 2484 นะฮะหลวงปู่หลิวก็จำพรรษาที่วัดสนามแย้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะท่านก็อยู่วัดแห่งนี้เป็นเวลายาวนานนะครับ ถึง 36 ปีนะฮะได้วิชาความรู้มาพัฒนาวัดนะครับจนมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็วัตถุมงคล ยุคแรกนะครับของหลวงปู่หลิวนะครับรวมถึงเหรียญเต่ารุ่นแรกก็ได้สร้างขึ้นที่วัดสนามแย้แห่งนี้นะฮะ ก็ราวปี 2516 ก็เป็นเหรียญเต่ารุ่นแรกนะครับเต่าใหญ่นะเต่าปี 16 รุ่นแรกนะครับสำหรับวัตถุมงคลที่ เพื่อนสมาชิกเนี่ยนะครับกำลังรับชมอยู่ก็เป็นเหรียญเต่าเล็กนะครับรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หลิววัดสนามแย้ปี 2517 นะครับเดี๋ยวซูมให้ชมกันสักนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมก็มานำเสนอสิ่งที่แปลกใหม่นะครับให้เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามได้รับชมกันนะฮะเหรียญเต่ารุ่นนี้นะครับก็ถือว่าจัดสร้างที่วัดสนามแย้นะครับอำเภอท่ามะกานะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เป็นเหรียญเต่ารุ่นแรกครับเป็นเหรียญเต่าเล็กนะฮะของหลวงปู่หลิวที่ออกที่วัดสนามแย้ปี 2517 นะฮะสร้างปีเดียวกับเต่ารุ่นแรกปี 16 นะครับแต่หลวงปู่หลิวเก็บไว้ปลุกเสกเป็นเวลานาน 1 ปีนะครับก่อนที่จะออกแจกในปี 2517 นะครับเรียกกันว่าเหรียญเต่าเล็กรุ่นแรกนะครับ สำหรับเหรียญเต่าเล็กรุ่นแรกนี้นะครับก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับเหรียญเต่าใหญ่นะครับที่ออกปี 16 นะครับด้านหน้านะครับมีความแตกต่างก็คือจะเป็นรูปนะครับหลวง ปู่หลิวนั่งสมาธินะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าหลวงปู่หลิวนั่งเต่านะครับซึ่งรุ่นแรกก็จะเป็นรูปองค์พระสังกัจจายนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะฮะที่มี เป็น รูปองค์หลวงพ่อนะครับที่ประทับอยู่บนพญาเต่านะครับเอกลักษณ์ที่ควรจดจำของเหรียญเต่าเล็กนะฮะก็คือจมูกของหลวงปู่นะครับหนาใหญ่ลงมาปิดปากนะครับให้ลองสังเกตกันนะฮะนี่ครับ องค์นี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยครับ นะครับ จมูกของหลวงปู่นะครับก็จะหนานะครับและใหญ่ลงมาปิดปากจมูกดูคล้ายงวงช้างฮะ นอกจากนี้นะครับคำว่าสนามแย้นะฮะที่ด้านหน้าเหรียญยังเขียนเป็นละนามแย้นะฮะสอเสือเป็นเขียนเป็นลอลิงนะฮะจึงนิยมเรียกเหรียญรุ่นนี้อีกชื่อว่าเหรียญละนามแย้นะครับละนามแย้ปี17นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะฮะก็เหรียญก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะเต่ารุ่นเนี้ยนะฮะมีประสบการณ์นะเนี่ยเป็นไงฮะลองชมนะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดลึกลงไปสักนิดหนึ่งนะครับนี่อันนี้คือบริเวณจมูกนะฮะขององค์หลวงพ่อหลิวนะครับเหรียญเต่าละนามแย้17นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนงวงช้างนะครับหนาใหญ่นะฮะและลงมาปิดบริเวณปากนะครับสำหรับที่มาของรุ่นละนามแย้เนี่ยครับชื่อวัดที่ออกนะฮะคือวัดสนามแย้นะครับแต่ว่า ตัวหนังสือนะครับตัวเนี้ยสอเสือเนี่ยหางได้หายไปนะครับในตอนการสร้างเหรียญนะก็เหลือแต่เป็นลอลิงนะครับจึงเป็นที่มาของเต่าเล็กรุ่นแรกละนามแย้นะครับก็ออกปี 2517 นะครับก็คือจัดสร้างพร้อมกันนะฮะกับเต่ารุ่น 1 ปี 16 นะครับแต่ว่าก็ออกให้แจกจ่ายที่หลังนะครับออกปี 17 นะเนี่ยฮะคือที่มาของรุ่นละนามแย้นะครับละนามแย้นะครับมีรุ่นเดียวนะครับ17 หลังจากนั้นก็จะมีการจัดสร้างลักษณะพิมพ์ของเต่าละนามแย้เนี่ยฮะปี 17 มาอีกหลายครั้งนะครับออกเป็นลักษณะพิมพ์แต่ก็จะมีข้อแตกต่างกันไปนะฮะออก ก็จะมีเต่าพิมพ์ละนามแย้ปี 2520 ก็มีนะฮะแล้วก็เต่าสนามแย้ปี 2522 นะครับแล้วก็จะมีปี 2533 นะครับเป็นเหรียญเต่าพิมพ์นวะ 5 นะครับปี 2533 แล้วก็มีปี 34 อีกนะครับแล้วก็ยังมีปี 36 นะครับแต่รุ่นละนามแย้นะครับมีเพียงรุ่นเดียวคือปี 17 นี่นะฮะที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มารับชมกันไปเรื่อยๆนะฮะรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ